เป็นเพลงช้าๆนะคะ มีใครรู้ไหมคะว่าเพลงอะไร รักไม่ต้องการเวลาร้องได้ไหมคะ ถ้าร้องได้ช่วยหนูนาร้องได้ไหมคะ โอเค เพลงนี้ไม่ใช่นะคะ เพลงนี้เป็น intro ในการร้อง โทษทีนะคะ อีกเพลงหนึ่ง มีการสับสนกันเล็กน้อยขอเสียงหน่อยได้ไหมคะเปิดผิด ไม่เป็นไรนะคะ เรามีการสับสน มีการเปิดผิดทางเทคนิคเล็กน้อย เราโอเคเนาะให้อภัยไหม เป็นมุก เป็นมุก ต้องการที่จะให้ตลกไง เพลงรักไม่ต้องการเวลามีใครรู้ไหมคะว่ามาจากภาพยนตร์เรื่องอะไร เรื่องอะไรนะคะ โอ๊ยตอบถูกเอาจุ๊บไปเลย อ้าวใครเป็นพระเอกเรื่องนี้คะ ยังฝั่งนี้อยู่เลยนะเอาไปอีกจุ๊บหนึ่งมา แล้วใครเป็นนางเอกคะรู้ไหมคะ เขาเองถูกต้อง มาแล้วอันนี้ถูกไหมคะถูกไหม ถูกงั้นช่วยกันร้องได้ไหมคะ ฉันคิดว่ารักมันคือความผูกพัน คิดว่ารักแท้ต้องเดินผ่านวันและเวลา สวัสดีค่ะ ยิ่งเนิ่นนานนานไปเท่าไร ความรักยิ่งมีค่า ที่ฉันรู้ที่เคยฝัน รักที่ฉันเคยเข้าใจ ไม่คิดไม่ฝันเมื่อเธอผ่านเข้ามา เหมือนว่าสายตาฉันเองมองไม่เห็นใครๆหยุดที่เธอแค่เพียงสบตา และวินาทีนั้น โลกทั้งโลกหยุดเคลื่อนไหว ท้องฟ้ากลับสดใส อ้าว เหมือนหยุดไปในห่วง
อีกครั้งหนึ่งอ้าว
เสียงเบามากเลยอะ ทันทีที่สบตา เธอหยุดยั้งวันเวลา แค่เราได้พบกันในวันนี้ แค่พบเธอกับเธอ ฉันเพิ่งเข้าใจว่ารักเป็น อย่างนี้ ฉันเพิ่งเข้าใจเมื่อได้มาเจอด้วยตัวเอง สิ่งนาทีก็มีความหมายเปลี่ยนโลกได้ทั้งใบ ฉันเพิ่งรู้ในวันนี้ รักไม่ต้องการเวลา ลมหายใจ หยุดไปในห้วงนาทีนี้ หัวใจ ลอยหลุดไปทันทีที่สบตา หยุดยั้งวันเวลา แต่เราได้พบกันในวันนี้ ได้พบเจอกับเธอ ก็รักเธอ รักเธอ รอบสุดท้ายแล้วช่วยกันร้องได้ไหมคะ ได้ไหมคะ อ้าว เหมือนหยุดไปในห้วงเวลานี้ ความรักที่เคยเข้าใจก็เปลี่ยนไป ไม่ต้องใช้วันเวลา แต่เราได้พบกันในวันนี้ ได้พบเจอกับเธอ ก็รักเธอ ฉันรักเธอ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอเสียงปรบมือด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกๆคนเลยนะคะ เมื่อกี้ก็ช่วยกันร้องกันนะคะสำหรับเพลง